大家好สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับเราชื่อนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้ป .สอง เราชื่อจะให้นักเรียนนะคะ ได้เรียน บทที่ สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มแบบเรียนขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปบทที่ สิบสาม นะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นั่นเองค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะอ่ะ เจ็ดสิบเก้า ก็จะพบกับคำศัพท์นะคะ นักเรียนอ่ะก่อนจะไปคำศัพท์เราคือขอทวนตัวเลขก่อนนะคะ เพราะว่าในบทเรียนนี้นักเรียนต้องเรียนเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ อ่ะคำแรกนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำนี้ e นะคะยังจำได้ไหม e 二三四五六七八九十นะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ 一二三四五六七八九十นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสิบเอ็ดถึงยี่สิบยังจำได้ไหมคะพูดอย่างไรอ่ะสิบเอ็ดนะคะ十一十二十十三十四十五十六十七十八十九二十นะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะคะนักเรียนสิบเอ็ด十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十นะคะ อันนี้สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะโอเค ต่อมาเริ่มแบบอ่าเริ่มคำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะคำแรก หลิงนะคะ นักเรียนหลิงก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ปกติแล้วเราจะเรียน e หนึ่งไปเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราคืออ่ามีหลิงศูนย์มาให้ด้วยนะคะ อันตัวนี้นะคะ อ่านว่าหลิงนะคะ นักเรียนหลิง ต่อมาฉือซุยนะคะฉือซุยแปลว่าอายุสิบปีนะคะฉือแปลว่าสิบคำว่าซุยนะคะ แปลว่าอายุนะฉือซุยก็คืออายุสิบปีนะคะ ต่อไป ฉือ อ่ะซื่อฉือเออซุยนะคะ นักเรียนซื่อฉือเออซุยนะคะ อายุสี่สิบสองปีนะคะสี่สิบสองปีอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าต่อมานะคะ อายุ สี่สิบสอง ปีไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ปลาย ปลายตัวนี้นะคะก็คือหนึ่งร้อยนะคะ นักเรียนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเห็นไหมลูกเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ปลายแปลว่าหนึ่งร้อย เชียนนะคะเชียนแปลว่าหนึ่งพันนะคะ หรือพันเฉยๆก็ได้ ว่านก็คือหนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นนะคะอ่ะ โอเค อันนี้เป็นคำศัพท์ที่เราต้องรู้ต่อมา เป็นอ่าบทสนทนานะคะ หน้าที่แปดสิบให้หนูเปิดหน้าแปดสิบเลยนะคะ วันนี้ของเราชื่อทำมาจะเป็นเอ่อจะไม่ใช่รูปภาพเดียวกับหนู แต่ว่าจะเป็นอ่าประโยคเดียวกันอ่ะประโยคแรกนะคะ ในกรอบแรกของพวกเราหน้าแปดสิบนะคะ จะพูดว่า你家有几口人นะคะ你家有几口人แปลว่า ครอบครัวเธอมีกี่คนให้หนูเขียนภาษาไทยนะคะกำกับเอาไว้นะคะ จะได้อ่านได้แปลได้นะคะ你家有几口人นะคะ ครอบครัวเธอมีกี่คนนะคะ你แปลว่าคุณหรือเธอ เจียคือครอบครัวนะคะโยแปลว่ามี จีก็คือกี่โคนะคะโคเป็นคำลักษณนามของคนนะคะ ต่อมาเหลินก็คือคน你家有几口人ประโยคนี้นะคะ แปลว่าครอบครัวเธอมีกี่คน ให้หนูหาที่ว่างเขียนได้เลยนะคะ ต่อไปวอเจียโยอูโคเหลินเห็นไหมลูกประโยคที่สองที่เขาพูดนะคะวอเจียโย อูโคเหรินนะคะ แปลว่า ครอบครัวฉันมีห้าคนนะคะ ครอบครัวฉันมีห้าคน อ่ะ สองประโยคแรกในกรอบที่หนึ่งนะคะ นักเรียน ถ้าหนูยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นนะคะ กด stop แล้วก็เขียนได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะเราซื้อขออนุญาตผ่านนะคะ ต่อมาประโยคอ่าในกรอบที่สองที่มีนกนะลูกนะหนีจีซุยเลอนะคะหนีจีซุยเลอแปลว่าเธออายุเท่าไหร่นะคะ เธออายุเท่าไหร่ อ่ะในการใช้ถามถ้าหนูจะถามเพื่อนว่าอายุเท่าไหร่หนูก็ใช้ว่าหนีจีซุยเลออ่ะเธออายุเท่าไหร่ เพื่อนก็จะตอบว่าวอจิเนียชื่อซุยนะคะปีนี้ฉันอายุสิบปีอ่าปีนี้ฉันอายุสิบปี อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ你几岁了เธออายุเท่าไหร่我今年十岁ปีนี้ฉันอายุสิบปีนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ต่อมา จะเป็นการถามเกี่ยวกับป้าปะมะหมาแล้วนะคะ ในกรอบที่สามประโยคแรกถามว่า你爸爸妈妈今年几岁นะคะ你爸爸妈妈今年几岁อ่าเราชื่อพิมพ์ผิดแล้วนะคะ นักเรียน อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเราชื่อพิมพ์ผิด อ่าของหนูจะเป็นตัวต้าใช่ไหมคะลูกของเราชื่อเป็นจีซุยแต่ว่ามันไม่มันไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนมันใช้ได้เหมือนกันนะคะ ประโยคนี้หนูไม่ต้องเขียนคำอ่านก็ได้นะคะ ให้หนูเขียนคำแปลไปเลยเหมือนกันนะคะคำแปลเหมือนกัน พ่อกับแม่เธอปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะ เขียนแต่คำแปลก็ได้นะคะ ประโยคนี้ หรือใครจะเขียน คำว่าอ่าจิเนียนตัวต้าเหลอก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราชื่อส่งอ่าส่งอ่าคำที่เราชื่อเขียนไปให้นะคะ เพราะว่าในในอ่า point เราชื่อนะคะ พิมพ์ผิดแต่ว่าความหมายเหมือนกันนะคะ นักเรียน ความหมายเหมือนกัน แต่แค่พิมพ์ประโยคการใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายเหมือนกัน ต่อไปค่ะ อ่า我爸爸今年四十二岁นะคะ我爸爸今年四十二岁นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ เป็นสีแดงใช่ไหมลูก ตรงนี้สามารถใส่อายุนะคะลงไปนะคะ ใครที่อายุแตกต่างจากนี้ อายุเท่าไหร่สามสิบสี่สิบหนูก็แค่ใส่อายุลงไปตรงนี้ประโยคเหมือนเดิมนะคะ ประโยคนี้แปลว่า我อะ我我爸爸今年四十二岁ใช่ไหมพ่อฉันปีนี้อายุสี่สิบสองปีนะคะสี่สิบสองปี ถ้าสี่สิบปีเราก็จะพูดว่าซื่อฉือซุยใช่ไหมคะซื่อฉือซุยนะคะ อ่ะ โอเค ประโยคนี้สองประโยคอ่ะสองประโยคแรกนะคะ ต่อไปนะคะ เขาถามพ่อพ่อกับแม่ใช่ไหมเราตอบพ่อไปแล้วอ่ะคุณแม่ล่ะ ประโยคที่สามนะของกรอบที่สามนะคะ ลูกบรรทัดที่สามของกรอบที่สามนะ กรอบที่มีเด็กสองคนแล้วมีอ่ากรอบความคิดเป็นอ่าพ่อกับแม่เห็นไหมลูก เห็นรูปพ่อกับแม่ไหมอ่ะ อันนี้ประโยคที่สามนะคะ我妈妈今年四十岁นะคะ我妈妈今年四十岁ก็คือแม่ฉันปีนี้อายุสี่สิบปีนะคะ แม่ฉันปีนี้อายุสี่สิบปี อ่ะประโยคนี้หนูสามารถลอกไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ สาเหตุที่เราคือบอกว่าให้ลอกลงไป เพราะว่าเวลาหนูเอาไปฝึกอ่าน ไปฝึกเขียนนะคะ ไปฝึกอ่านเวลาจะซื้อจะสอบจะได้จำได้นะคะ หรือใครนะคะที่มีโทรศัพท์มือถือส่วนตัวนะคะ หรือว่าอ่าคุณพ่อคุณแม่กลับไปให้เล่นมือถือหรือว่าอะไรแบบนี้นักเรียนสามารถเข้าไปดูใน YouTube ช่องเราชื่อได้เองนะคะ แล้วก็เขียนเองถ้าใครไม่ทันในชั่วโมงนะคะอ่าต่อมาเขาอ่าช่องสุดท้ายนะคะ ช่องที่สี่นะคะ กรอบที่สี่ประโยคแรกเขาถามว่า你爷爷奶奶今年多大年纪นะคะ你爷爷奶奶今年多大年纪ปู่และย่าของเธอปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะ อายุกี่ปีก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะอ่ะเอาใหม่你爷爷奶奶今年多大年纪你爷爷奶奶今年多大年纪นะคะ ปู่และย่าของเธอปีนี้อายุกี่ปีอ่าเวลาเราตอบนะคะ เราก็ต้องตอบก่อนแต่ละคนนะคะ คุณปู่ก่อน คุณปู่บอกว่าเยเย่จินเนียลิ่วชื่ออู่ซุยนะคะอ่าเยเย่จินเนียลิ่วชื่ออู่ซุยก็คือปีนี้คุณปู่เนี่ยอายุหกสิบห้าปีนะคะ แล้วนายนายล่ะอ่านายนายจินเนียลิ่วชื่อซุยนะคะ ปีนี้คุณย่าอายุหกสิบปีนะคะ อายุหกสิบปีอ่ะอันนี้ในกรอบสุดท้ายนะคะ กรอบสุดท้ายประโยคสุดท้าย ถามถึงปู่กับย่านะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งเยเย่จินเหนียลิ่วฉืออู่ซุยอ่ะปีนี้ปู่อายุหกสิบปีนายนายจินเหนียนลิ่วฉือซุยปีนี้คุณย่าอายุหกสิบปีนะคะอ่าเด็กๆทีนี้เราชื่อให้หนูนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่านตามเราชื่อพร้อมกันนะคะ ประโยคแรก你家有几口人อ่าประโยคนี้แปลว่าครอบครัวเธอมีกี่คนอ่าประโยคที่สอง我家有五口人อ่านตามนะคะ ครอบครัวฉันมีห้าคน ต่อไป你几岁了อ่าประโยคนี้แปลว่าเธออายุเท่าไหร่我今年十岁ปีนี้ฉันอายุสิบปีนะคะต่อไป你爸爸妈妈今年几岁อ่าหรือ你爸爸妈妈今年多大了ก็ได้นะคะแปลว่าพ่อกับแม่เธอปีนี้อายุกี่ปี我爸爸今年四十二岁แปลว่าพ่อฉันปีนี้อายุสี่สิบสองปีนะคะต่อไป我妈妈今年四十岁ประโยคนี้แปลว่าแม่ฉันปีนี้อายุสี่สิบปีต่อไปกรอบสุดท้ายหนีเยเย่นายนายจินเหนียนตัวต้าเหนียนจี ปู่และย่าของเธอปีนี้อายุกี่ปีอ่าต่อไปเยเย่จินเหนียลิ่วฉืออู่ซุยปีนี้อ่าปู่อายุหกสิบห้าปีนายนายจินเหนียลิ่วฉือซุยอ่าปีนี้คุณย่าอายุหกสิบปีอ่าโอเคนะคะเด็กๆอันนี้นะคะเราชื่อให้หนูเขียนอ่าคำอ่านกับความหมายนะคะลงไปในหนังสือเรียนนะคะเรียบร้อยนะคะอ่ะโอเคนะคะวันนี้เราชื่อก็คิดว่าหนูน่าจะเขียนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็คือให้เขียนคำอ่านแล้วก็ความหมายนะคะลงไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เราชื่ออยากทบทวนตัวเลขให้หนูนะคะให้หนูนะเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะต้องเขียนให้ได้นะคะลูกเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะดังนี้อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิวฉือหมายถึงว่าต้องจำตัวอักษรจีนตัวเลขหนึ่งถึงเลขสิบให้ได้นะคะเพราะว่ามันสำคัญนะคะในการเรียนในครั้งต่อๆไปนะคะเราจะใช้ตัวเลขนะคะในการบอกอายุในการตอบคำถามถ้าหนูจำตัวเลขได้นะคะหนูก็สามารถเขียนคำตอบลงไปได้ดังนั้นวันนี้ให้หนูนะคะนำสมุดนะคะขึ้นมาเขียนตัวเลขเดี๋ยวเราชื่อจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการเขียนเขียนอย่างไรนะคะเขียนวันที่นะคะแล้วก็เขียนตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขสิบลงไปนะคะพร้อมกับคำอ่านและความหมายนะคะวันนี้นะคะเราชื่อมีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราชื่อส่งตัวอย่างไปให้ดูแล้วหนูก็เขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน ถ้าใครยังเขียนในเอ่อแบบแบบเรียนไม่เสร็จนะคะ นักเรียนสามารถอ่ากลับไปย้อนเขียนหรือว่าอ่ากลับไปทบทวนที่บ้านแล้วเขียนตามเราชื่อก็ได้เราชื่อไม่ลบคลิปวิดีโอนะคะอ่าวันนี้ทำสมุดให้เสร็จด้วยนะนักเรียน โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน